สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูเต๋าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องจำนวนเฉพาะกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปไปพวกเราหนีคุณครูหนีคุณครู เร็ว
จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง 2 ตัวเท่านั้น ได้แก่ 2 3 5 7 และ 11 เป็นต้น มาดู 2 กันนะครับ อย่างเช่น 2 มีตัวประกอบเป็น 1 และ 2 3 มีตัวประกอบเพียง 1 กับ 3 5 มีตัวประกอบเพียง 1 กับ 5 7 มีตัวประกอบเพียง 1 กับ 7 11 มีตัวประกอบเพียง 1 และ 11 ครับ นักเรียนคิดว่า 12 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ครับคำตอบก็คือไม่เป็นนะครับ เพราะว่า 12 มีตัวประกอบมากกว่า 2 ตัว มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 และมี 12 ครับ ส่วนนักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจเรื่องตัวประกอบ ให้กลับไปดู EP ที่ 1 ได้เลยครับ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ